The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's endless cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเกิดที่เมืองลาว มีพี่น้องด้วยกัน7 คน ชาย4หญิง3นี่4 3จะไม่ง่ายนะจ๊ะ ตัวลูกเป็นคนสุดท้อง คุณพ่อเป็นคนจีน ในวัยเด็ก ลูกไม่เคยได้เห็นหน้าพ่อเลย เพราะท่านออกไปค้าขายที่หมู่บ้านใกล้ๆ ออกไปแต่เช้า ซึ่งลูกยังไม่ตื่นนอน กลับเข้ามาอีกทีลูกก็เข้านอนแล้ว ตอนนั้นได้ยินแต่ผู้ใหญ่เล่ากันว่าพ่อของลูกเป็นคนใจดี แต่ว่าหูเบา เชื่อคนง่าย จนโดนเขาโกงบ่อยๆ และชอบเล่นการพนันจนหมดเนื้อหมดตัว ส่วนแม่ของลูกเป็นคนเวียดนาม เป็นคนขยันใจดี ชอบไปวัด ลูกมักจะไปวัดกับแม่บ่อยๆ ต่อมาคุณแม่ได้ล้มป่วยลงด้วยโรคหัวใจ แล้วก็จากลูกไปอย่างไม่มีวันกลับตั้งแต่ลูกอายุได้10 ขวบ พอแม่เสียชีวิต พ่อจึงอยู่ค้าขายที่บ้าน ลูกต้องช่วยพ่อทำงานหาเงิน จึงทำให้ไม่ได้ไปโรงเรียนอีกเลย มาเห็นหน้าพ่อตอนโต ตอนเล็กไม่เคยเห็น และเพราะความที่ไม่ค่อย ได้อยู่กับพ่อในวัยเด็ก จึงทำให้ลูกเนี่ยก็รักพ่อมาก แต่ความรักของลูกต้องถูกแย่งชิงไป เพราะพ่อไปมีภรรยาใหม่เป็นหญิงเวียดนาม แล้วก็มีลูกสาวติดมาด้วย1 คน ตัวลูกเองนั้นไม่ถูกชะตากับแม่เลี้ยงและลูกสาวของเธอเลยค่ะ เพราะพ่อจะให้ทุกอย่างกับภรรยาใหม่ เช่นให้ลูกเธอไปเรียนหนังสือ แต่ตัวลูกต้องทำงาน เราจึงรู้สึกน้อยใจเพราะคิดว่าพ่อไม่รัก จึงด่าว่าทั้งแม่เลี้ยงและลูกสาวของเธอ เมื่อคุณพ่อทราบเรื่องท่านจึงโกรธมาก พาแม่เลี้ยงลูกและลูกสาวไปอยู่ที่อื่น เหตุการณ์นี้ทำให้ลูกเสียใจอย่างสุดประมาณ จากนั้นลูกจึงไปชดด้วยการหนีออกจากบ้านที่เมืองสวรรณเขต ไปหาเพื่อนที่เมืองเวียงจันทร์ ลูกต้องการไปให้เร็วที่สุด จึงตัดสินใจขายสร้อยทอง เพื่อเป็นเงินค่าตั๋วเครื่องบิน แต่ซื้อตั๋วไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้แจ้งเกิด จึงไม่มีบัตรประชาชน เราต้องแอบนั่งรถเข้ามาทางฝั่งไทย ผ่านอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เพื่อที่จะข้ามไปเมืองเวียงจันทร์ แต่ด้วยความที่ลูกไม่เคยไปไหนมาก่อน จึงทำให้ถูกตำรวจ ถึงอำเภอศรีเชียงใหม่จับกุม <laughs> ตำรวจอีกแล้วนี่ จะทำให้ต้องอยู่ในประเทศไทยระยะหนึ่งด้วยความยากลำบาก บางครั้งถึงขนาดที่ไม่มีข้าวจะกิน แต่ในที่สุดลูกก็ได้ย้ายไปอยู่ที่ศูนย์อพยพผู้ลี้ภัย จังหวัดอุบลราชธานี เขาทำเรื่องมาอยู่กับพี่ชายที่ฝรั่งเศส เมื่อมาถึงฝรั่งเศส ลูกก็ได้พบกับชายคนหนึ่ง เขาเป็นคนดีมาก ชอบร้องและฟังเพลงลูกทุ่งเป็นชีวิตจิตใจ ที่สำคัญเขาชอบกินอาหารลาวมากๆ ทั้งที่เขาเป็นคนจีน สองเราก็เลยเข้ากันได้ เป็นอย่างดี และที่สุด เราจะอยู่ว่างๆกันไปทำไม เราก็แต่งงานกัน ปัจจุบันเรามีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ตอนที่ลูกชายคนนี้คลอดออกมา เขาถูกสายรกพันคอจนหน้าดำ แล้วก็ไม่ยอมร้องไห้ค่ะ ลูกก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงได้อธิษฐานจิตขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วย สักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงเขาร้องออกมา ลูกก็พอใจชื้นขึ้นมาหน่อย แต่เขาก็ต้องพักฟื้นอยู่ในตู้อบเพื่อให้ออกซิเจนอยู่อีกหลายวัน เมื่อเริ่มโตขึ้น เขาก็มีสุขภาพไม่ค่อยจะแข็งแรง กินอาหารแล้วจะอาเจียนออกมาทุกครั้งจนตัวเล็กนิดเดียว แล้วก็มีเลือดออกทางรูจมูกทุกวัน กระดุกกระดิกนิดเดียวเลือดก็ไหล จนตัวเขียว หมอก็ไม่รู้สาเหตุ ลูกจึงอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูปว่า ขอยกลูกชายเป็นบุตรบุญธรรมของพระอาจารย์รูปหนึ่งที่ลูกนับถือ ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีเลือดออกทางจมูก แล้วก็ไม่อาเจียนอีกเลย จนถึงทุกวันนี้ ลูกชายคนนี้มีนิสัยแปลกอย่างหนึ่งคือ เขาชอบทหารมาก ชอบเป็นชีวิตจิตใจ ที่บ้านจะมีแต่เสื้อผ้าของใช้ทหารเต็มไปหมด เขาชอบใส่ชุดทหารอยู่ตลอดเวลา และทุกวันอาทิตย์เขาจะไปเล่นเกมยิงปืนกับเพื่อนๆ ในกลุ่มที่ชอบการเป็นทหารเหมือนกัน สามีของเราเป็นคนจีนอาศัยอยู่ที่ฝรั่งเศส ทำงานขับรถขนวัสดุก่อสร้าง ซึ่งใช้รถขนาดใหญ่ต้องมีใบขับขี่ประเภทพิเศษ และทุกๆ5 ปีต้องไปตรวจสุขภาพ เพื่อรับรองว่ามีความแข็งแรงที่จะขับรถขนาดใหญ่ได้ แต่ละวันหนึ่งเขากลับถูกหมอชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งกล่าวหาว่า มีแอลกอฮอล์ในเลือดสูงจึงแจ้งตำรวจยึดใบขับขี่ ทำให้สามีไม่ได้ทำงานนานถึง5 สัปดาห์ จนเขากลุ้มใจมาก คิดมากจนผมบนศีรษะจากที่เคยดกดำ ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาว ลูกก็ร้องไห้ทุกวันเพราะเป็นแม่บ้าน ไม่ได้ทำงานไม่รู้ว่าจะช่วยเหลืออย่างไร จึงขอพรเจ้าแม่กวนอิมให้ช่วย และจะยอมกินเจถวายท่าน ไม่น่าเชื่อค่ะ ว่าเขาได้ไปขับขี่กลับคืนมา ตั้งแต่นั้นมาลูกก็ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ ลูกถือศีลกินเจทุกวัน เพราะคิดว่ากินเจแล้วได้บุญนานถึง10 ปี ต่อมาลูกเริ่มรู้สึกเบื่อชีวิตสุดๆจะได้มาพบกับเพื่อนรุ่นน้องที่เป็นคนลาวบ้านเดียวกัน เขาได้มาบอกเรื่องวัดใหม่ที่เพิ่งมาตั้งอยู่ใกล้ๆบ้านของพวกเรา แล้วก็แนะนำให้เปิดช่อง DMC ดูทีแรก ลูกก็รู้สึกแปลกๆลูกนั่งเถียงกับหลวงพ่อที่หน้าจอทีวีว่า ไม่จริงมั้ง ยังไงก็เป็นไปไม่ได้ แต่ถึงจะเถียงอย่างไรก็ยังติดตามดูหลวงพ่อ วันแล้ววันเล่า ดูไปดูมาดูมาดูไป จนตอนนี้ลูกเริ่มเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อสอน ตอนนี้ลูกรู้แล้วค่ะ ว่าการนับถือพระรัตนตรัยถือเป็นสิ่งสูงสุด และก็กราบขอขมาหลวงพ่อ ต่อหน้าจอทีวีดาวธรรมเลยค่ะ โหสิจ้า สามีเห็นเขาก็ตกตะลึง หลังจากนี้ลูกก็ ยังเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยบูชาในอดีต เช่นยัน เจ้าแม่ เหล็กไหล กระทั่งตี้จูเอี้ย หรือศาลเจ้าที่ของคนจีน ที่สามีบูชาอยู่ ลูกก็รื้อออกจนหมด เขาตกใจมาก และกลัวด้วยว่าจะเป็นการผิดไหมที่ลูกทำแบบนี้ เพราะเป็นประเพณีของคนจีนที่ทำสืบต่อกันมายาวนานค่ะ แต่วันนี้ลูกตั้งใจสร้างบารมีแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ทำทุกๆบุญที่หลวงพ่อให้มา แล้วก็มาช่วยงานที่วัดสาขาอยู่เป็นประจำแทบทุกวัน ลูกรู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกาย และหลวงพ่อครูไม่ใหญ่ ที่ชี้หนทางสว่าง ทำให้ลูกเข้าใจเป้าหมายชีวิตของการเกิดมา ลูกสัญญาว่าจะขอสร้างบารมีเคียงข้าง ติดตามหลวงพ่อไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม ลูกมีหลานสาวคนหนึ่ง เสียชีวิตมาอายุได้18 ปี ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทราบสาเหตุที่แท้จริงการตายค่ะ คือ ก่อนเธอตายเธอปวดฟันมาก จึงไปหาหมอฟัน หมอรักษาโดยใช้เครื่องมือที่ไม่สะอาด ทำให้เกิดอาการอักเสบแล้วก็เป็นหนองไหลลงหัวใจ ทำให้เธอหายใจไม่ออก จึงถูกส่งไปโรงพยาบาลเพื่อผ่าตัดเอาหนองออก หลังจากนั้นเพื่อนของเธอก็ได้ยินนางพยาบาลคุยกันว่า หมอได้ตัดมดลูกของเธอทิ้งไปด้วย ต่อไปจะไม่สามารถมีลูกได้ ปวดฟันแต่ไปตัดมดลูกทิ้ง พอเธอได้ยินท่าอย่างนั้นเธอก็เสียใจมากเลย จนช็อกตายไปเลย เพราะถูกตัดมดลูกแถม นี่ แปลกดีเหมือนช็อกตายไปเลย คุณพ่อของสามีท่านเสียชีวิตด้วยโรคปอด เพราะว่าสูบบุหรี่จัด ลูกก็ได้ทำบุญสร้างพระประจำตัวให้ท่าน และลูกก็ฝันเห็นคุณพ่อสามีอยู่ในบ้านหลังเก่าๆหลังหนึ่ง ท่านก็มากอดและขอโทษลูก ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่เคยทำเลยในสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่ หลังจากนั้นก็มีพระหลายรูปมาทำพิธีศพ และห่มผ้าเหลืองให้ท่าน และลูกก็ร้องไห้ พร้อมกับตื่นขึ้นจากความฝัน คำถาม บุพกรรมใดคุณแม่ของลูกจึงเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ ท่านตายแล้วเป็นไหน ท่านได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือเปล่า ท่านมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไรมีข้อความฝากมาถึงลูกไหมคะ ลูกทำกรรมใดมาตอนแม่มีชีวิตอยู่พ่อก็ไปค้าขายไม่ได้อยู่บ้าน ทำให้ไม่ได้ใกล้ชิดพ่อ พอแม่ตายพ่ออยู่บ้านแต่ก็ให้ความใกล้ชิดกับภรรยาใหม่และลูกเลี้ยงมากกว่าตัวลูกอีกค่ะ คุณพ่อเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับเพราะดื่มสุรา ท่านตายแล้วไปไหน ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้หรือเปล่า ท่านมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไรมีข้อความฝากมาถึงลูกไหมคะ กรรมใดลูกชายจึงถูกสายรกพันคอจนหน้าดำ กินอาหารแล้วจะอาเจียนออกมาทุกครั้ง แล้วก็มีเลือดออกมาทางรูจมูกทุกวัน ที่หายได้เพราะการอธิษฐานจิตยกลูกชายให้กับพระอาจารย์องค์หนึ่งที่ลูกนับถือหรือไม่ หรือเป็นเพราะสาเหตุใดคะ ทำไมลูกชายจึงชอบ ทหารมาก ลูกควรทำอย่างไรดี จึงจะช่วยเขาหันมาสนใจธรรมะ เป็นทหารกองทัพธรรมของหลวงพ่อมากกว่าทหารทางโลก เขามีบุญได้บวชตลอดชีวิตหรือไม่ และเคยเป็นทหารพระราชาที่ออกบวชหรือเปล่าคะ อุปกรรมใดสามีจึงโดนกลั่นแกล้ง หามีแอลกอฮอล์ในเลือดสูง ทำให้ถูกยึดใบขับขี่อยู่หลายอาทิตย์ และการได้ใบขับขี่กลับคืนมาเกี่ยวกับการขอพรจากแม่กวนอิม ถือศีลกินเจหรือไม่ ถ้าไม่ใช่เป็นเพราะอะไรคะ คุณพ่อของสามีตายแล้วไปไหน ลูกทำบุญสร้างองค์พระอุทิศให้ไม่ทราบว่าท่านได้รับไหมคะ และการที่ลูกฝันถึงท่านเป็นเพราะธาตุวิปริต หรือเป็นเพราะท่านได้รับบุญที่ลูกสร้างองค์พระให้ท่านคะ หลานสาวลูกวิสัยเหตุการณ์เสียชีวิตที่แท้จริงเป็นเช่นไรแต่ตายแล้วไปไหนคะ ทำไมลูกจึงต้องผ่านกระบวนการลัทธิความเชื่ออื่นมาหลายสิบปีกว่าจะได้มาเจอวัดพระธรรมกาย แต่พอมาเจอวัดแล้วก็ศรัทธามาโดยตลอดคะ บุพกรรมใดตัวลูกจึงมักจู้จี้ขี้น้อยใจคบใครไม่ได้นาน ใจร้อนแม้กระทั่งลูกชายของลูกก็ยังไม่ชอบ จะมีวิธีแก้ไขอย่างไรคะ ก็เลิกสิจ๊ะ แล้วทำอย่างไรจึงจะให้ลูกชายกลับมาเคารพเชื่อฟังในตัวลูกอีกคะ ชาติที่ผ่านมาลูกและครอบครัวเคยสร้างบารมีมาอย่างไร ได้ทำหน้าที่อะไรในหมู่คณะ มีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไร และในชาตินี้ลูกจะมีโอกาสเข้าถึงพระธรรมกายได้ไหมคะ พระอาจารย์ที่คอยเป็นกัลยาณมิตรให้กับครอบครัวของลูก สร้างบารมีร่วมกันมาอย่างไร มีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรม มีผลการปฏิบัติธรรมในอดีตเป็นอย่างไร ปัจจุบันท่านรับบุญเป็นพระอาจารย์สอนพระไตรปิฎก สามารถอธิบายขยายความให้เกิดความเข้าใจในธรรมะได้ง่าย มีหัวใจครูและฝ่ายการศึกษาธรรมะมาก ในอดีตท่านประกอบเหตุมาอย่างไร และหากต้องการจะให้เป็นผู้แตกฉานในธรรมะ จะต้องฝึกฝนตนเองอย่างไรบ้างในชาติปัจจุบัน หลับตา ฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
ขาวหนึ่ง
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเพราะ กรรมในอดีตที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารหลายหลายชาติ กรรมใช้แรงงานสัตว์ และทาสเกินไปหลายหลายชาติ การที่พูดจาให้ผู้อื่นเจ็บช้ำน้ำใจหลายหลายชาติ รวมทั้งกรรมกาเมเจ้าชู้หลายๆชาติ ทั้งหมดมารวมส่งผลจ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาชั้นดีในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง แต่รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้มีความสุขและมีสภาพที่ดีขึ้นในทุกด้านจ้า ท่านฝากขอบคุณอนุโมทนาบุญที่ลูกอุทิศไปให้ท่านจ้า ตอนแม่มีชีวิตอยู่พ่อไม่ได้อยู่บ้าน ทำให้ค้าขายทำให้ตัวลูกไม่ได้ใกล้ชิดพ่อ แต่พอแม่ตายพ่อก็ได้ภรรยาใหม่ และลูกเลี้ยง แต่ก็ไม่ได้ใกล้ชิดตัวลูกเพราะ เป็นกรรมในอดีตสมัยที่ตัวลูกเป็นผู้ชาย ก็ได้ทำคล้ายๆกับที่คุณพ่อทำกับครอบครัวและตัวลูก เป็นภาพในอดีตของลูกที่ทำดังนี้แหละจ้ะมาส่งผล พ่อดื่มสุราเป็นมะเร็งตับตายตายแล้ว ก็ไปอยู่ยมโลกของมหานรกขุมห้า ด้วยกรรมดื่มสุรานั้น กำลังถูกกรอกน้ำทองแดงร้อนทุกข์ทรมานมาก แต่ก็ยังไม่ได้ไปมหานรกเพราะยังพอมีบุญที่ทำตามประเพณีอยู่บ้างมาอุ้มไว้จ้ะ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาแต่ก็ยังไม่พ้นกรรม ให้ลูกทำบุญอุทิศไปให้อีกเรื่อยๆจ้ะ ตอนนี้ท่านบอกว่าอยากพ้นทุกข์ร้องโอดโอยอยากพ้นทุกข์ทรมานจากตรงนี้มากจ้ะ ก็ฝากความหวังไว้ที่ลูกๆนี่แหละ ลูกชายถูกสายรกพันคอจนหน้าดำกินอาหารอาเจียนออกมาทุกครั้ง มีเลือดออกทางจมูกทุกวันเพราะได้ดีลูกชายน่ะเป็นทหารเนี่ย เมื่อออกรบทัพจับข้าศึกได้ก็ทรมานข้าศึกด้วยวิธีการต่างๆวิบากกรรมนี้มาส่งผลจ้ะ หายได้เพราะมีบุญบวชช่วงสั้นในอดีตที่ส่งผลกับการยกลูกให้พระอาจารย์ที่ตัวลูกเคารพนับถือ ทำให้บุญเก่าที่เคยบวชช่วงสั้นได้ช่องมาช่วย ให้หายจากอาการดังกล่าวได้จ้ะ เนี่ยบุญบวชช่วงสั้นคือบวชสักพรรษาหนึ่งรับกฐินแล้วก็ลาสิกขา จะไปลาสิกขาก่อนรับกฐินเนี่ยมันถึงจะถูกหลักวิชา ลูกชายชอบทหารมากเพราะ ได้ดีเคยเป็นทหารแต่ไม่ใช่ทหารพระราชาที่ออกบวช อัธยาศัยนี้เลยติดตัวมาจ้ะ เขามีบุญบวชอยู่ระยะหนึ่งคือ1 พรรษา2 พรรษาในอดีตจ้ะ ถ้าจะบวชให้ได้ระยะยาวต้องใช้กำลังใจสูง ค่อยๆประคับประคองเขาอย่าไปจู้จี้หรือบังคับเขา เพราะเขายังอยู่ในวัยรุ่นอยู่ ลูกต้องหาเพื่อนดีๆในวัยใกล้เคียงกันที่เขาวัด คอยเป็นกัลยาณมิตรให้กับเขาจ้ะ สามีโดนกลั่นแกล้งว่ามีแอลกอฮอล์ในเลือดสูง จนทำให้ถูกยึดใบขับขี่หลายอาทิตย์ เพราะในอดีตเคยมีกรรมไปกลั่นแกล้งเพื่อนร่วมงาน โดยใส่ความเพื่อน ร่วมงาน ให้โดนถูกพักงานอยู่ช่วงสั้นๆมาส่งผลจ้ะ ได้ใบขับขี่กลับคืนเพราะกรรมดังกล่าวนั้นไม่ได้หนักหนาอะไร เมื่อกรรมเก่าคลายตัวก็ได้ใบขับขี่คืน ไม่ได้เกี่ยวกับการไปขอพรเจ้าแม่กวนอิมจ้ะหรือจะกวนเองหรือใครกวนกันแล้วแต่ไม่ใช่นะจ๊ะ คุณพ่อสามีตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวา ระดับทั่วไป มีบ้านหลังเล็กๆ ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง ในป่าใหญ่ ได้รับบุญที่ตัวลูกอุทิศไปให้แล้วก็มีความสุขเพิ่มขึ้นจ้ะ การที่ลูกฝันเห็นท่านก็เพราะท่านได้รับบุญสร้างพระ ที่ลูกอุทิศไปให้ท่านจริงๆจ้ะ หลานสาวลูกตายเพราะหมดอายุไข เพราะกรรมเก่ามาตัดรอน เช่นวจีกรรมชอบพูดจาด่าว่าผู้อื่นทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทำให้เขาเจ็บช้ำน้ำใจ กับกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหาร รวมทั้งกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีตมาส่งผล ให้ปัจจุบันเป็นหลายๆโรค จนทำใจไม่ได้กระทั่งช็อกเสียชีวิตจ้ะ แต่แล้วก็วนเวียนอยู่ระยะหนึ่งตอนนี้ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะ ตัวลูกเองก็จะมาเจอวัดพระธรรมกาย ต้องผ่านกระบวนการความเชื่อและที่อื่นหลายสิบปีเพราะ ในอดีตก็เคยสร้างบุญกับหมู่คณะ แต่ได้กระทบกระทั่งกับบางคนในหมู่คณะจนน้อยใจ ได้จากหมู่คณะไปนับถือความเชื่ออื่นอยู่ระยะหนึ่ง แต่ต่อมาภายหลังก็กลับมาสู่หมู่คณะอีกจ้ะ แต่พอเจอแล้วก็ศรัทธาตลอดก็เพราะ บุญที่เคยสร้างมาร่วมกันดังกล่าวจ้ะ เป็นผังเดิมในอดีตด้วย ตัวลูกเป็นคนชอบจู้จี้ขี้น้อยใจใจร้อน คบใครไม่ได้นานจะลูกชายไม่ชอบเพราะ ลูกก็มีนิสัยอย่างเงี้ย สั่งสมมาหลายชาติ ติดตัวมานะ ลูกอย่าไปชอบจู้จี้สิไม่ชอบซะก็หมดเรื่อง ดังนั้นต้องแก้ไขหมดสิ้นให้ได้ในปัจจุบันซึ่งแก้ได้ โดยให้นั่งธรรมะเยอะๆใจจะได้ใสๆและก็ลูกต้องหมั่นพูดปิยวาจา ถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวานนุ่มนวล และทำหน้าที่ผู้นำบุญ และกัลยาณมิตรชักชวนคนทำความดีด้วยความอดทนเยือกเย็นยิ้มแย้มแจ่มใสจ้า เดี๋ยวก็หายได้จ้า แต่ลูกและครอบครัวเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแต่เป็นกองเสบียงหมู่คณะมาแบบไม่สม่ำเสมอโดยเฉพาะตัวลูกเอง บางทีก็มีทิฏฐิมานะดื้อ ว่ายาก สอนยากจึงทำให้ช่วงแรกของชีวิตลำบาก ต้องไปเกิดในครอบครัวที่ลำบากต้องดิ้นรนจ้ะ เพราะความดื้อนี่แหละ ดื้อดีไม่เป็นไรแต่อย่าดื้อดึงหรือดื้อด้าน ที่ผ่านมามีผลการปฏิบัติธรรมได้ดวงใสๆแต่ยังไม่มั่นคงจ้ะ ชาตินี้ตั้งใจทำสมาธิภาวนาด้วยความเพียรในสม่ำเสมอมากๆอย่างถูกหลักวิชาก็จะเข้าถึงธรรมะภายในได้จ้ะ พระอาจารย์ได้คอยเป็นกัลยาณมิตรให้กับครอบครัวลูกพุทธันดรที่ผ่านมา พระเจ้าหนึ่งได้เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวช ได้ออกบวชตามพระราชา มาบวชแล้วก็ได้ทำหน้าที่เผยแผ่จนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงดวงใสๆองค์พระใสๆพอตัวรอดกลับดุสิตบุรีวงบุญพิเศษได้ เรามาสร้างบารมีได้2 รอบจ้ะ ท่านชอบเทศสอนธรรมะใฝ่ศึกษาค้นคว้าธรรมะดังนี้มาข้ามชาติแล้ว จึงทำให้มีอัธยาศัยดังกล่าวจ้ะ ก็ศึกษาค้นคว้าไปเรื่อยๆควบคู่การปฏิบัติธรรม ก็จะทำให้แตกฉานในธรรมะจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงมนต์วิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.